พื้นที่ตรงนี้เรื่องของปัญหาหรือความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยมันมีปัญหามากน้อยแค่ไหนครับเฉพาะตรงนี้
คืออย่างนี้ผมพูดตรงๆเลยนะกัมพูชาละเมิดข้อตกลงตลอดเลยครับ
อืม
นะแล้วประเทศไทยเนี่ยก็ประท้วงมานะครับนับครั้งไม่ถ้วน
ครับ
นะในบริเวณสามปราสาทเนี่ยนะครับก็คือปราสาท พระวิหารนะปราสาทตาเมือนนะครับธมเนี่ยนะแล้วก็ปราสาทตาควายหรือตากระไบ
ครับ
ปราสาทตาเมือนเนี่ยมันมีสองอันธมกับโต๊ดธมแปลว่าใหญ่
อืมตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดครับ
ภาษาเขมรนะโต๊ดแปลว่าเล็ก
ครับ
ตุ้ยโต๊ดตุ้ยเนี่ยแปลว่าเล็กนะมันจะอยู่ห่างกันนะครับประมาณเกือบสองกิโล
อือฮึ
เข้ามาในแผ่นดินไทยปราสาทตาเมือนโต๊ดเนี่ยครับแต่ปราสาทตาเมือนธมนี่เป็นจุดที่สำหรับทางกัมพูชาจะใช้เดินขึ้นมา
ครับอืมอืม
แล้วเมื่อก่อนนี่เดินขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับผบ.กองกำลังสุรานารีเนี่ยสั่งให้ล้อมรั้วลวดหนามข้างล่างเลยนะครับไม่ใช่ข้างบนนะข้างล่างเลยครับเดินไปข้างล่างก็มีรั้วลวดหนามแล้วแล้วก็มีทหารไทยเนี่ยต้อง
ครับ
ไปประจำอยู่ตรงนั้นหมายความว่าคนกัมพูชาจะขึ้นมาต้องขออนุญาตไทยนะ
อืม
ต้องขออนุญาตนะครับไม่ใช่ขึ้นมาแบบอำเภอใจอย่างทุกวันนี้
ครับอืมกการขออนุญาตตรงนี้หมายถึงพื้นที่พื้นที่ตรงนี้คือของเราไหมฮะ
ของเราเพราะว่ามันมีเฉพาะค่ายทหารไทยอยู่ไม่มีค่ายทหารกัมพูชานะ
อืมไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนใช่ไหม
ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน
อืม
นะครับหลักฐานเนี่ยต้องไปให้นะกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศเป็นคนเอาออกมาเปิดเผยเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นบันทึกข้อตกลงระหว่างที่ไทยทำกับเป็นสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสในคศในคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่หรือพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ ครับ ครับ
ที่ไทยทำกับฝรั่งเศสนะไทยไม่เคยทำสนธิสัญญากับกัมพูชานะครับ
อืม ครับ
แต่ภายหลังเนี่ยนะครับกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสก็เลยได้รับผล
ก็ยึดตามนั้น
พลอยได้ตรงนี้ไป
อืมอืม
ด้วยเท่านั้นเองครับ
ครับครับเอ๊ะแล้วที่พูดถึงว่าไอ้ตรงพื้นที่ตรงนี้ปราสาทเมืองอ่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเรื่องของการปักปันเขตแดนมันยังไม่แล้วเสร็จนี่คือยังไง
ตามเมืองธม ยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่ามันมีการอ้างว่าอยู่ในเขต ของเขา
ครับ
เราก็ยืนยันว่าอยู่ในเขตของเราที่เรายืนยันว่าอยู่ในเขตของเราเนี่ยเพราะว่ามันมีบันทึกช่วยจำอย่างที่ผมบอกนะครับที่มันมีการบันทึกไว้ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส
ครับ
ว่าจุดที่ตั้งปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะมันจะมาใช้หลักสันปันน้ำอย่างเดียวไม่ได้
อือฮึ
นะเพราะมันเป็นการมันต้องใช้หลักนะครับที่มีการ บันทึกข้อตกลงไว้เป็นกรณีพิเศษครับ
ครับ ครับอืม
มันมีหลักฐานอยู่ที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายก็ต้องไปขอให้กรมสนธิสัญญาและกฎหมายเอามาเปิดเผยให้คนไทยทั้งประเทศได้
ครับ ครับ
เห็นครับแต่ทางทหารไทยนี่เขายืนยันเลยว่ามันเป็นแผ่นดินไทย
อืม ครับ
เพราะว่าไทยดูแลมาโดยตลอดแล้วก็มีแต่กองทหารไทยนะครับที่ตั้งอยู่ตรงนั้น
อือฮึ
ติดกับตัวปราสาทตาเมือนธมไม่มี กองกำลังของกัมพูชาในอดีตนะ
ครับ ครับ
มันเพิ่งจะมีกองกำลังกัมพูชาขึ้นมาเนี่ยนะครับประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่เองครับ
อืมอืม
ในในสมัยรัฐบาลของคุณประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละครับ
ครับครับครับทีนี้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ คุณวีระเองมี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 ข้อกังวลไหมฮะเพราะว่าอย่างอย่างล่าสุดพอมันมีคลิปนี้ออกมาถูกเผยแพร่ออกมาเป็นข่าวขึ้นมาอย่างท่านนายกเองวันก่อนก็พูดว่าเอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการเดินทางไปเยือนแล้วเดี๋ยวคงจะได้หยิบเรื่องนี้มาหารือแต่ในเบื้องต้นเท่าที่พูดคุยกันโดยหน่วยงานทหาร หน่วยงานด้านความมั่นคงก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว คิดยังไง
จริงเหรอ คิดเองหรือเปล่า เราก็อาจจะคิดว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ไม่อยากพูดให้เกิดอะไรอะ ทางรัฐบาลไม่ ไม่สบายใจ
อืม
นะแต่ถ้าไปฟังความรู้สึกของทหารจริงๆเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะได้โทรติดต่อกันอยู่ตลอดเนี่ยนะทหารที่คอยที่จะส่งข้อมูลให้ผมเนี่ยเขาก็ระบายให้ผมฟังว่าอึดอัด
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะเพราะว่าปล่อย แล้วก็ กัมพูชาเขาก็ย่ามใจนะ
ครับ
แล้วเขาก็ทำไม่หยุดนะซึ่งทางทหารเนี่ยเขาก็กลัวว่าถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภานะครับยั่วยุกันไปยั่วยุกันมาแต่ก็ต้องบอกเลยนะไทยไม่เคยไปยั่วยุนะ
อือฮึ
แล้วเขมรเนี่ยนะครับจะยั่วยุเราก่อนตลอดแล้วก็พยายามยุอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็เป็นฝ่ายยิงก่อนทุกครั้ง
ครับ อืม
นะการปะทะกันตามชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย นะเขมรจะเป็นคนยิงก่อนทุกครั้งแต่พอเกิดสงครามขึ้นมาก็
ครับ
นะเพียงพล้ำเราทุกครั้งนะเพราะว่ากำลังก็สู้เราไม่ได้
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลโลกทุกครั้ง
ครับ
นะครับซึ่งประเทศไทยก็ไม่ควรจะต้องไปศาลโลกนะเขาจะไปฟ้องก็ฟ้องไปแต่เราไม่ต้องไป นะศาลโลกกับเขา เพราะไม่มีกฎหมายบังคับว่าเราจะต้องไปขึ้นศาลกับเขาเพราะเราต้องเข้าใจเล่ห์เหลี่ยมของเขานะไปขึ้นเราก็เพียงพล้ำทุกครั้งแหละครับ
ครับ ครับ ครับจากที่คุณวีระได้คุยกับหลายท่านแล้วก็เนี่ยฮะที่ที่มีการระบายออกมาถ้าเรามองสถานการณ์ผมสงสัยว่าเขายั่วยุเราทำไม พอถ้านำไปสู่เรื่องของการปะทะกันสุดท้ายไปที่ศาลโลกสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรพื้นที่ตรงนั้นต้องเป็นของเขาเหรอ
อ่าคืออย่างนี้พื้นที่ตรงนั้นต้องเป็นของเขาหนึ่งสองตอนนี้นะครับทางกัมพูชาเนี่ยกำลังถูกประชาชนของเขากดดันหนักนะ
ครับ
รัฐบาลฮุนมาเน็ตเนี่ยถูกประชาชนประท้วงทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเห็นไหมข่าวล่าสุดก็เนี่ยมีคนกัมพูชาเดินขบวนประท้วงที่ญี่ปุ่น
ครับ
นะเรื่องเกาะกูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเขาทำให้มันเกิดปัญหาเกิดประเด็นขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เห็นเป็นภาพว่า กัมพูชาไม่กลัวไทยอ่าพูดง่ายๆเหมือนอย่างที่เนี้ยวงอ่ะมาทำ
อืม ครับ
นะเมื่อวันที่สิบสามเนี่ย
ขึงขังขึงขังตามที่เราเห็นในคลิปนะฮะ
ขึงขังเนี่ย นี่แหละนี่แหละตรงนี้มันจะเป็นผลทางการเมืองของกัมพูชาและก็ตอนนี้มันก็ใกล้ที่จะมีการเลือกตั้ง
อืม
ใหญ่ในกัมพูชา
อืม
จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับทุกๆสี่ปีเนี่ยนะ สี่ห้า ปีกัมพูชาเวลาเขาจะเลือกตั้งใหญ่เนี่ยเขาจะต้องพยายามให้มันมีประเด็นปัญหา
ครับ
ความขัดแย้งทางชายแดนถ้าไม่ทะเลาะกับไทยก็ต้องทะเลาะกับเวียดนามเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยครับ
อืม อืมอืม
อืม
เป็นการแย่งอำนาจกันของเขาถูกไหม
เป็นการปลุกกระแสชาตินิยม
ไม่ได้เกี่ยวกับเราถูกไหม
เอ่อเราก็
หรือผลพลอยได้ฮะ
เราก็จะเสียเปรียบเขาทุกทีแหละครับเพราะว่านโยบายของไทยก็จะพยายามอย่างนี้แหละครับนะ
ครับครับ อืม
ไม่อยากที่จะให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเพราะ
ไม่อยากกระทบต่อความสัมพันธ์
เพราะว่าไทยเนี่ยนะจะมุ่งเอาแต่ผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจเป็นหลัก
ครับ ครับ
ว่าจะไปทะเลาะกับเขาเนี่ยนะเราจะเสียหายทางธุรกิจ
อือฮึ
เราจะมองเม็ดเงินที่เราได้เปรียบดุลการค้า
ครับ
อันนี้พูดกันตรงๆเลย
ครับ
นะแล้วก็อย่าลืมว่าตลอดแนวชายแดนเนี่ยมันมี ผู้มีอำนาจของไทยนะผมไม่อยากระบุว่าใครบ้าง ที่ไปมีผลประโยชน์ตามแนวชายแดนในเรื่องของของเถื่อนของผิดกฎหมาย
อืม ครับ
นะครับจำนวนมากเลย
ครับ
นะแล้วก็มันเป็นช่องทางเพราะ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันถึงไม่จบสักทีทั้งๆที่มันมี
อืม
อะไร เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คิดดูสิครับทำไมปล่อยให้ปัญหาความขัดแย้งตามแนวชายแดนเนี่ยไม่ปักปันเขตแดนให้มันเสร็จสักทีหนึ่งมันจะได้ชัดไม่ต้องมาทะเลาะกัน
อือฮึ อือฮึ
เขาไม่ยอมให้มันปักปันเสร็จหรอกครับเพราะถ้าปักปันเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยที่มันได้ประโยชน์มันก็จะไม่ได้ประโยชน์
ครับ ครับ
เห็นไหมมันเกิดความชัดเจนแล้วมันไม่ได้ประโยชน์แล้วแต่ถ้าปล่อยให้มันคลุมเครือกันอยู่อย่างเงี้ยมันจะได้ประโยชน์แต่ประชาชนทั้งสองประเทศไม่ได้ประโยชน์
อืม อืม
เพราะผลประโยชน์มันจะไม่ตกอยู่กับประชาชนทั้งสองประเทศเนี่ยอันนี้ต้องพูดกับคนกัมพูชาให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่คนไทยหรือประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาจะมาทะเลาะกันแต่มันเป็นปัญหาของผู้นำประเทศ
ครับ ครับ
เป็นปัญหาของ ผู้ที่มีอำนาจไม่ว่าในกองทัพหรืออะไรที่ไปมีผลประโยชน์นะครับตามแนวชายแดนต่างหาก
ครับ ครับ